Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ความเข้มแข็งในความอ่อนแอ 2 โครินธ์บทที่ 12 ข้อที่ 10 เพราะเหตุนี้เพื่อเห็นแก่พระคริสต์ข้าพเจ้าจึงพอใจในบรรดาความอ่อนแอ ในการถูกเยาะเย้ยต่างๆ ในความยากลำบาก ในการถูกข่มเหง ในเหตุวิบัติต่างๆ เพราะว่าข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใด ข้าพเจ้าก็จะเข้มแข็งมากขึ้นเมื่อนั้น เปาโลไม่เพียงอดทนต่อความทุกข์ แต่ยินดีในสิ่งเหล่านั้น ทำไมเพราะเขาเข้าใจว่าในยามที่เขาอ่อนแอที่สุด พระคริสต์ทรงสำแดงฤทธานุภาพอย่างเต็มเปี่ยมที่สุดในชีวิตของเขา พระเจ้าทรงนำผู้รับใช้ของพระองค์ไปยังที่ลึกที่สุด เพื่อจะสำแดงพระสิริของพระองค์ให้มากที่สุด ข้อนี้ไม่ได้สอนเราให้รักความเจ็บปวด แต่สอนให้เรารู้ว่าในทุกการต่อสู้ พระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งเราเลย ตรงกันข้าม พระองค์ทรงอยู่ใกล้ผู้ที่ร้องไห้ ทรงฉุดเขาขึ้นขณะที่เขาล้มลง คริสตจักรในยุคนี้ไม่ต้องการคำเทศนาแบบผิวเผินอีกต่อไป แต่ต้องการเสียงจากผู้ที่เดินผ่านไฟ และยังคงยืนอยู่ด้วยพระคุณ บางทีเราอาจกำลังเผชิญความเจ็บปวด การดูหมิ่น หรือความล้มเหลวที่ไม่มีใครเข้าใจ จงอย่าท้อใจ เพราะพระคริสต์ไม่ทรงรังเกียจความอ่อนแอของเราเลย ตรงกันข้าม พระองค์ทรงเชื้อเชิญให้เรานำความอ่อนแอทั้งหมดนั้นมาวางที่แทบพระบาทของพระองค์ วันนี้จงตะโกนออกมาว่า ข้าพเจ้าอ่อนแอ เพื่อฤทธิเดชของพระคริสต์จะได้ครอบครองชีวิตของเรา พระสิริของพระเจ้าจะไม่สำแดงผ่านความแข็งแกร่งของมนุษย์ แต่ผ่านน้ำตา รอยแผล และหัวใจที่ยอมจำนน จงยินดีในความอ่อนแอ เพราะนี่แหละฤทธิเดชของพระเจ้าจะไหลออกมาอย่างไม่มีสิ่งใดต้านทานได้ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ